If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
แล้วก็ลาสวัสดีสวีดัตเลยนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีปาจอยกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่กับพี่วัวนะครับ ซึ่งเราก็จะต่อจากเกมกิเลนอ่ะเมื่อตอนเล็กเดียวนี้ <laughs> เล็กเดียวนี้เฉยอ่าก็อันดับแรกเลยนะครับผมท่านใดที่รู้ช่วงเวลานะครับ เกมไหนแตกไม่แตกมีแจ้งกันแน่นอน ก็จะเป็นกลุ่มแกรนด์แจ็คพอตนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงตีห้าถึงเจ็ดโมงก็ทำ challenge ต่อจากอ่าพี่กิเลนนะครับ สามพันห้าเราก็จะมาต่อพี่วัวเราจะมาลงกับพี่วัวเลยหมดจงหมดใจนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่สองของวันนี้ ก็ปิดฉากด้วยกับพี่เสืออ่ะก็ฝากติดตามทั้งสามช่องทางกันด้วยนะครับผมก็นะอย่าลืม เอฟ ซี ทั้งหลายจุ๊บสีแดงนะครับผมไม่แรงได้อย่างไรก็ขออนุญาตเลยนะครับ หนาหน่อยนะสามห้าเพราะเราต่อจากอ่าพี่กิเลนก็เริ่มต้นที่เป็นเท่าไหร่ดีคิดว่าสามสิบไหมอืมห้าสิบหรือสามสิบสามสิบดีกว่ามั้งเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเราไม่รีบนะฮะไปสิบบนเหมือนเดิมสไตล์อเมริกาเกี่ยวอะไรกับอเมริกาวะ <laughs> เอาทองมาเชยว่าเฮ้ยสามร้อยเปิดมาอย่างสวยงามแป๊บสวยแป๊บเบ่งหน่อยเพื่อนเบ่งกล้ามโชว์หน่อยไม่ได้นานนะครับโชว์อิทธิฤทธิ์สีแดงแรงฤทธิ์หรือเปล่าอืมโชว์หน่อยเพื่อนเพื่อนวัวเพื่อน love เพื่อนรักนะเล่นมันบ่อยเหลือเกินรับช่องนี้นะ โอ้โหสวยครับกระโดดเป็นสีทองเหลืองอร่ามงามแท้แลตะลึงแล้วจังหวะนี้อืมเนี่ยตัวทองไม่เคยได้จริงใครเคยได้ก็บอกทีนะครับแต่ขอแบบคูณสิบนะไม่ใช่แบบคือกลางๆนะเพราะเฮียก็เคยได้เหมือนกันก็คือกลางๆมาเหมือนจะเหมือนจะมานะฮะแต่ก็ขาดช่องสองช่องอะไรเงี้ยเจ็บใจจัดถ้าได้เต็มจอนะคูณสิบนะว่าบันเทิงจริงบันเทิงจริงนะฮะยังไงเพื่อนนั่นไงกูว่าแล้วคูณสิบแรกก็โชว์พาวให้เราดูกันไปก่อนนะผมก็ไม่มาคูณสิบว่ะเจ็ดร้อยห้าสิบไปเฮ้ยมันงิดเลยเป็นห้าสิบเลยแล้วกันอืม ปั๊บเข้าไป อุ้ยทองสวย โอ้โห มากันเป็นกองเป็นกำกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เหลืองอ่อย เหลืองเอียด อืม สายเหลืองนี่ถูกใจเลยนะครับ <laughs> โอ้โห ลายสวยอะเนี่ย คัดจมูกเหลือเกินกู ก็มีอะไรฟุดฟัดฟุดฟัดก็ขอไปด้วยนะครับ อืม คัดจมูกจริงอันนี้ เมื่อยจุดไหนเปื่อยไง เปื่อยแล้วเปื่อยอีก โอเค หนึ่ง เค หนึ่ง เค สวย มันมาเรื่อยๆนะตัวทองเนี่ย อืม เป็นร้อยต่อเลยแล้วกันนะ หย่อน หย่อนน้ำเข้าต้มไง เออ ไปครับ โบะไป โชว์ไปหนึ่งที ค่อยๆคุยกันนะ พี่วัว เบ็ดร้อยปุ๊บ เกลือปั๊บ อุ้ย สวย โอ้โห เจ้าตัวนี้รู้สึกแพงนะ เป็นตัวที่ถ้ามาเยอะแบบนี้ โอ้โห สาม เค เน้นๆครับ เท่าไหร่หรอวะ ขอ อ่า สิบ เค ได้ไหม พี่วัว อืม กำลังสวยนะ บวกมาอีก อ่า จาก สาม ห้า เค นะฮะ แล้วแม่ก็ สิบห้า เค ไปเลย ถ้าใจดี <laughs> โลภอย่างเงี้ย แต่บ้านเรียกว่าโลภนะ ไม่ดี ไม่ดีเลย น้ำมงย้อยหอยสังเหลือเกินกู ประทัดครับ ประทัดมาเพื่อน ชมโบ๊ะชมบะเข้าไปดิครับพี่น้องชาวไทย โอ้โห ประทัดระเบิดหน้าบ้านคุณเลย คูณสิบ สาม เค นะครับ ก็เท่าตัวทองนั่นเลยนะ ไอตัว ไม่ตัวทองนี่ ตัวถังทองอ่ะ เออ กี่ตัวเองนะ เนี่ยคูณสิบอะนะ นี่เอ้ย อืม ขัดจมูกจริง อืม เฮ้ย โอ้โห ทองมาอีกแล้วกี่รอบมงแม่นับนะเนี่ย โอ้โห เราคือทองมันมาหนักเหมือนรอบที่แล้วเลยนะ ใครที่ดูคลิปวัวเฮียบ่อยๆนะจะรู้ มันมีรอบหนึ่งนะครับ ทองรัวๆ รัวๆเลย คูณสิบไม่ขึ้นนะฮะ ได้แต่ทอง ก็ ก็ดี เออ ก็ดีเหมือนกัน ถ้าได้ เออ คูณสิบแมวก็ได้นะฮะ ถ้าจะได้ทองรัวๆ เฮ้ย น้องส้ม <coughs> สิบสาม เค กันแล้วนะครับ สิบห้า เค ได้ไหมพี่บัว <laughs> ตอนแรกอ่า พี่บัวบอกมึงขอกู สิบ เค นะไอ้เพื่อน แล้วพอไปมาๆมึงขอกู สิบห้า อีกเหรอ นะ พี่บัวได้กล่าวไว้ เอาหน่อยนะพี่ เอาหน่อยนะ ไม่ได้นานแล้ว สามวันเลยนะฮะ ให้ลงคลิปกี่วันแล้ววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวันกันเลยนะครับผม โคตรนาน คือลงไปวันนึงแล้วข้ามไปอีกสองวันน่ะ ไม่ไหวจริง ไปสี่ร้อยมา ทาลวง ทาลุทาลวง เบ้งเข้าไปลูก อื้อหือ อื้อหื อื้อหือ กดทีมีตะโกสถานนะผมบอกเลยไปสี่ร้อยเนี่ย เหมือนอย่างกูได้สถานเลยเนี่ย <laughs> สิบเคอะไรเคอันตรายจัดนะเนี่ย คือถ้าติดก็ดีไงแต่ถ้าไม่ติดมันก็แบบนี้เลย นี่เลยเก้าเคเอาไงดีวะเพื่อน ลดแป๊บ ร้อยหนึ่งก่อนแล้วกันนะเทอร์โบหลักความอย่างไรก่อน โอ้ชิวเลยกันไป ภาษาวัวก็ฟังใจความแล้วนะวันบอกจะใกล้จะแตกแล้วนะอะไรอย่างนี้เปล่าฮะ เกี่ยวไหมวะ เฮ้ยเบ่งเขาไปนะผมปาล์ม ปาล์มอีกปาล์มเกลือดิแต่เดี๋ยว อ่า ย้ายกูเปิดเป็นสี่ร้อยนะมึงนะ โอ้โห กำบัดแน่นเลยเยอะเลยกู กำบัดแน่นจริงนะดอกเมื่อกี้ อ้าย มึงจะคูณสิบก็ไม่คูณสิบนะ เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วกูเริ่มเดือดแล้วแล้วกูปรับเป็นสี่ร้อยเนี่ยเฮ้ยรู้เรื่องอ่ะรู้เรื่องเลย มา ปั๊บเข้าไปหนึ่ง สอง สาม ต้องติดสักดอกดิวะเพราะมันนานแล้วนะมึงอ่ะเกลือนานแล้วนะหืม ปล่อยหมดหมดไปเลยไหมคิดว่าไงโอ้โหแล้วทองเหลือนิดเดียวนะครับผมโดนเถอะ มันเบ่งหลายรอบแล้วนะเนี่ยเพื่อน เฮ้ยสวย โอ้โหตกใจเกือบตะโกนแล้วกูโอ้โหสี่สี่สี่เคเนาะสี่เคนะครับผมคูณสิบแล้วกูโอ้โหสี่เป็นสี่ร้อยได้เปาแดง ซึ่งเปาแดงมันสี่พันนะฮะเต็มจอคูณไปอีกสิบก็สี่สิบเคดีครับพี่น้องชาวไทยโอ้โหโอ้ my god กันเลยทีเดียวเชียวนะผม จบไปแบบสวยงามโอ้โหพี่วัวเรามาวันเขาเรียกวันพันแมนนะ เอออัดหน้ากดยุเลยสี่สิบสี่เค โอเคสมแบบ สมกับการรอคอยจริงๆนะนวดอยู่นานนมก็นมนานนะเกินสำหรับคลิปนี้ โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็ไปต่อกับอ่าพี่พี่เสือนะพี่เสือของเรา ก็ใครที่อยากรับชมนะผมก็ฝากเลยนะติดตามทั้งสามช่องทางเลยนะครับก็ที่จะลงคลิปแบบต่อๆกันเลยทั้งสามช่องเนี่ยเออ นะก็เพื่อความต่อเนื่องก็อย่าลืมทั้งฝากกดติดตามกดไลค์กดซับทั้งสามช่องกันด้วยนะจ๊ะ เอาคลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะผมอยากเข้ากลุ่มลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับไปแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย